สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในวันนี้เราจะมาตัด ปลีกล้วยกันนะครับ ที่เป็นกล้วย หอมทองนะครับ ออกปลีมาได้นะครับ ออกหวีออกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแค่สี่หวีสำหรับเครือนี้นะครับ จะไม่ดกเหมือนต้นที่มันผ่านมานะครับ สำหรับกล้วยหอมทองนะครับ หลังจากที่ เราตัดปีแล้วนับไปอีกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ วันนะครับ ก็จะ ได้กินลูกนะครับ ลูกก็จะสุกเต็มที่นะครับ แต่วันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่า หลังจากที่ตัดปีไปแล้วนะครับ ผมให้เวลา เก้าสิบ วันนะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะมาดูว่าวันออกพรรษา เราจะได้กินไหมครับ นะครับ มามาดูกันอีกทีนะครับ วันออกพรรษา เข้าพรรษาสามเดือนนะครับ เราจะดูกันเอาเอาละนะครับ ทีนี้เราก็มาตัดนะครับ วิธีตัดก็คือ ให้เฉือน นะครับ เฉือนกึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปตัดข้างบนนะครับ ให้ตัดตรงนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้เดี๋ยว ปิดพยางนิดหนึ่งครับ กันยางร่วงนิดหนึ่ง อ่าโอเคนะครับ อืม เรียบร้อยครับสำหรับการ สำหรับการ ตัดปลีนะครับ เพื่อที่ว่า ต้นกล้วยนะครับ จะไม่ได้นำสารอาหารมาเลี้ยงที่ปลีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตัด ทิ้งไปนะครับ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ลูกเล็กๆตรงนี้เห็นไหมครับ ดูครับ ดูลูกตัวเล็กตรงนี้ครับ เราจะต้องทำการ ตัดนะครับ ไม่ให้มันไปแย่งอาหาร ลูกมันที่ กำลัง หาอาหารนะครับ ไปเลี้ยง กับ ตัวลูกนะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้เราต้องตัดทิ้งนะครับ ตัดจะจำกัดขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับมาท่านผู้ชมครับ กำลังสวยนะครับตัวนี้แต่ว่า มันจะโต ตอนช่วง ที่เราใกล้ๆจะ ตัด กล้วยกินนะครับมันจะโตพอดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูก เอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับ ตอนนี้มันก็อาจจะเล็กเท่านี้ครับมาดูทางนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นต้นกล้วยที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เห็นว่าลูกมันนะครับอุดมสมบูรณ์ดีมากนะครับดูครับท่านผู้ชมครับ ลำใหญ่นะครับหนานะครับใบดาบนะครับมีสองหน่อนะครับต้นนี้ เดี๋ยวให้มันสวยงามนิดหนึ่งนะครับใบ สวยเราก็จะเอาไป ทำการปลูกได้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมากลับมาที่เดิมนะครับ ก็เราก็จะมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะครับ <laughs> วันนี้นะครับนับเป็นวันที่หนึ่ง แล้วก็วันออกพรรษาเรามาดูกันครับว่า เราจะได้กินกล้วยเครือนี้หรือเปล่าครับโอเคนะครับวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ